สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การวิเคราะห์แนวโน้มประจำวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 23 เดือน 7 นะครับทุกท่านวันนี้เรายังคงมีปัจจัยสำคัญให้นักลงทุนได้ทราบกันนะครับในเรื่องของมุมมองทางเทคนิคและมุมมองทางพื้นฐานครับสำหรับราคาทองคำและสำหรับราคา ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับตัวดอลลาร์สหรัฐนะครับยังคงมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับทุกท่านจากแนวโน้มที่เราได้ให้ไว้ว่าถ้าการปรับตัวลดลงมาของเขาเนี่ยยังไม่สามารถผ่านต่ำกว่า2เส้นล่างตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ช่วงวันศุกร์นะครับว่า 103.0.607 ตรงนี้ เขาก็มีการเด้งฟื้นทันทีครับทุกท่าน ยังลงไปไม่ถึงเส้นข้างล่างเลยมีการฟื้นครับแต่การฟื้นของเขาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ในแนวต้านที่สำคัญแล้วนะเป็นโครงสร้างการปรับตัว เป็นโครงสร้างการปรับตัวลดลงครับหรือว่าโครงสร้าง Dow Theory ที่มีการ sideway down ลงมาในช่วง ผมขอเช็คก่อน ในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาครับทุกท่าน ซึ่ง จุดนี้เองครับ จะเป็นหนึ่งแนวต้านสำคัญของดอลลาร์สหรัฐถ้าดอลลาร์สามารถกลับมายืนเหนือ 104.438 ได้ โอกาสจะเป็นปัจจัยโดยพื้นฐานกดดันราคาทองคำครั้งนึงเนี่ยยังคงมีครับ มันประจวบเหมาะกับจังหวะที่ราคามีการปรับตัวสูงขึ้นไปถึงแนวต้านที่เราได้ให้ไว้นะครับในช่วงไลฟ์วันอังคารสัปดาห์ที่ผ่านมา ว่าถ้าราคาทองคำเนี่ยมายืนเหนือหรือว่ามาแตะบริเวณราคา 2480 ได้เนี่ย มีโอกาสจะโดนเทขายทำกำไรครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจาก time frame H1 H4 Day 1 หรือ Week 1 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง รายวันหรือรายสัปดาห์ เริ่มแตะเข้าสู่โซน Overbought เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นหนึ่งปัจจัยโดยเทคนิคนะครับว่าตัว Oscillator RSI เนี่ย เป็นตัวหนึ่งสัญญาณเลยว่าถ้ามีการเทขายจริงๆเนี่ยการเทขายจะรุนแรงอย่างมาก แล้วเราก็ได้ให้ไว้ว่าถ้าเขาไม่สามารถ ทดสอบและสามารถยืนเหนือ 2480 ได้เลขกลมๆสวยๆตรงนี้ แต่เขาจะเทขายเองครับเทจริงๆครับทุกท่านเทลงมาถึงแนวต้านแนวรับที่เป็น SR5 จุดที่เขาเคยทำไว้จุดนี้ ถ้าเรามองตรงนี้นะจุดนี้เราจะมองว่าเป็นแนวรับแนวต้านในอดีตนะครับเนื่องจากเขาเคยทำไว้ก่อนจะมีการปรับตัวย่อลงเป็นการปรับฐานขนาดใหญ่ การที่เขามีการทุบลงมาครับทุกท่านจาก 2480 ลงมา retest บริเวณใกล้เคียงกับ จุดที่เขาเคยทะลุและมีการเด้งฟื้นเนี่ยทำให้จุดนี้ ถือว่ามีนัยสำคัญอย่างมากเพราะว่าการเด้งฟื้นของเขาเนี่ย เราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าราคาเนี่ยเด้งฟื้นจากบริเวณราคา 2450 เด้งขึ้นมาอยู่ 2474 ก่อนจะมีการ sideway down ลงไปอีกครั้งหนึ่งผมขออนุญาตเปลี่ยน time frame เป็น H1 นะครับหรือว่า 1 ชั่วโมงก่อน ตัว H1 นะครับทุกท่านเราจะเห็นโครงสร้างชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ทุบลงมาเด้งฟื้นครับแต่การเด้งฟื้นในครั้งนี้เห็นอะไรไหมครับ ราคา ไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นหรือว่าทำไฮใหม่แต่อย่างใดครับมีการ sideway down ลงมาอีกครั้งหนึ่งและมีการทะลุกลับมาต่ำกว่า 2450 ได้ 1. ปัจจัยโครงสร้างรายวันเริ่มโดนทำลายเริ่มมีแรงเทขายเรื่อยๆลงมาครับจนถึงในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อวานนี้เองครับท่านราคาเนี่ย ย่อลงมาจนถึงโซนแนวต้านขอโทษครับโซนแนวรับสำคัญที่เราได้ให้ไว้ก็คือบริเวณราคา 2391 จนถึง 2349 หรือ 2350 ตรงนี้นี่เอง ถ้าถามว่า ทองคำวันนี้มีโอกาสที่จะเด้งฟื้นได้หรือเปล่าในมุมมองทางเทคนิคของผมเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่าแท่งเทียนใน H1 เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรครับไม่ได้ทำโลใหม่ แท่งเทียนณปัจจุบันตอนนี้ ราคาเนี่ยช่วงบ่าย2เนี่ยเริ่มมีการเด้งฟื้นแล้วแท่งตอนนี้สีเขียว แล้วเราเห็นอะไรไหมตัวเนื้อเทียนตัวไส้เทียนต่างๆเนี่ย ไม่ได้ทำ โลใหม่แต่อย่างใด ไม่ได้ทำโลใหม่นะ เน้นย้ำว่าไม่ได้ทำโลใหม่ เริ่มมีแรงฟื้นครับ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนครับ แรงฟื้นของเขายังไม่ชัดเจนเท่าที่ควร ราคาเนี่ยจะเริ่มชัดเจนจริงๆ คือ ต้องกลับมายืนเหนือ2เส้นนี้ ให้ได้ก่อน เส้นไหนล่ะ เส้นแนวต้านจิตวิทยาครับ คือ 2,400 เป๊ะๆ ยืนเหนือได้ เป็นการแสดงส่งสัญญาณแล้วว่าระยะสั้นรายวันเนี่ย แรงฟื้นของราคาเริ่มมาแล้วนะ โครงสร้างระยะสั้น กรอบระยะสั้นเนี่ย ตรงเนี้ยเริ่มโดนทำลายแล้วนะ ถ้าสามารถโดนทำลายได้ แนวถัดไปจะสำคัญอย่างมาก อันนี้คือกรอบรายวันนะ ผมให้กรอบรายวันก่อน ถ้าราคายังคงรักษาอันดับต่ำกว่า 2,400 จนถึง 2,411 มันมีแนวโน้มครับทุกท่าน มีแนวโน้มที่จะ sideway down ต่อ แต่อย่างที่บอกครับ ใน time frame เล็กๆเนี่ย มันเริ่มเห็นแล้วว่าตัวจุดต่ำสุดของเขาเนี่ยเริ่มมีการยกแล้ว ทำให้ยังไงครับ เริ่มเห็นแล้วไหม ทำให้ปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราเห็นเนี่ย เราจะเห็นแล้วว่าราคาเริ่มมีการยก low แต่ก็ลด low ด้วย ถ้าราคามีการปิดตัวต่ำกว่าจุดใดจุดหนึ่ง ระหว่าง 2,400 หรือรักษาระดับการเคลื่อนไหวต่ำกว่า 2391 ได้ โอกาสจะเริ่มมาแล้ว คือยังไง ปิดตัวเหนือกว่า 2,400 ได้ก็มีโอกาสลุ้นไป 2,411 ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโครงสร้างระยะสั้น โครงสร้างรายวันตรงเนี้ย เริ่มโดนทำลาย ของมุมมองกรอบ sideway down นะ โอเคนะ แต่ถ้าเขาย่อลงมาอีกไม่สามารถยืนเหนือกว่า 2,400 ได้ ย่อลงมากลับมาต่ำกว่า 2391 ได้ ตัวเนี้ยจะเริ่มเป็นโครงสร้างหรือว่ากรอบราคาการเคลื่อนไหวกรอบใหญ่แล้วว่า ถ้าราคามีการทำ low ใหม่ครั้งเนี่ย โอกาสที่เขาจะลงมาบริเวณราคา 2350 เนี่ย ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะ ถ้าราคายังคงสามารถรักษาระดับต่ำกว่า 2391 ได้นะ 2350 อาจจะได้เห็นกัน แต่อย่างที่บอกครับ การปรับฐานของเขาเนี่ยจะเป็นการปรับฐานที่ค่อนข้างลึกหน่อย เนื่องจากอะไร เนื่องจากใน time frame H1 H4 Day 1 และ Week 1 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 1 วัน และรายสัปดาห์ อย่างที่บอกครับ ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา ในช่วงที่เขามีการทำลายโครงสร้างหรือว่าทำไฮประวัติศาสตร์ใหม่บริเวณราคา 2480 เนี่ย ราคาถูกจำกัดโดยมุมมองทางเทคนิค เนื่องจาก Oscillator RSI เนี่ยเข้าสู่โซน Overbought เรียบร้อยแล้ว เรามีการเตือนตลอดนะว่า ถ้าราคามีการทุบจริงๆเนี่ย ทุบค่อนข้างแรงครับ เพราะว่าเป็นการคลายสถานะของกรอบใหญ่นั่นเอง ตัวนี้นี่เองครับทำให้ราคาเนี่ยย้อนกลับมาอยู่ต่ำกว่า 2400 ได้ แต่อย่างที่บอกครับ ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ในโซนแนวรับถูกไหม ถ้ามุมมองกรอบใหญ่ Major Trend Minor Trend ปัจจุบันเนี่ยถ้าราคานะถ้ามุมมองตามมุมมองทางเทคนิครายวันเนี่ย ไม่ทำโลใหม่เร็วๆนี้ ไม่ทำโลใหม่ ราคามีโอกาสที่จะกลับไป retest 2,400 และถ้าสามารถยืนเหนือได้ ตรงนี้สำคัญมาก 2411 ถ้ากลับมายืนเหนือได้หน้า buy มีโอกาสลุ้น ย้ำเลยนะมีโอกาสลุ้นกลับไปบริเวณราคา 2450 ได้ แต่เงื่อนไขอย่างที่บอกเงื่อนไขเล็กๆเลยในมุมมองรายวัน 2400 2411 ต้องกลับมายืนเหนือให้ได้ถ้ายืนเหนือ 2 เส้นนี้ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะย่อลงมาครับ แต่อย่างที่บอกครับถ้าย่อลงมาแนวรับเบื้องต้นคือ 2391 ถ้าไม่ต่ำกว่าเดี๋ยวเขาจะฟื้นให้เองอยู่ในกรอบ สามเหลี่ยมตรงนี้เล็กๆตรงนี้ แต่ถ้าต่ำกว่าได้โอเคกรอบสามเหลี่ยมที่เป็นรายวันระยะสั้นๆของวันนี้ จะไม่เหลือแล้วมีแนวโน้มครับที่จะ sideway down ต่อไป โอเคนะครับ ตัวนี้เราสามารถดูควบคู่กับตัวดอลลาร์สหรัฐได้ตัวดอลลาร์สหรัฐนะครับทุกท่าน อย่างที่บอกครับ ขออนุญาต ปัจจุบันเนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่านะถ้ามองด้วยตาเปล่าผมขอเช็คก่อน ถ้ามองด้วยตาเปล่าปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่บริเวณใกล้เคียงกับแนวต้านนะครับ ถ้าสามารถยืนเหนือ 204.438 ได้ตัวนี้จะอาจจะทำให้ตัวทองคำเนี่ยโดนกดดันไปบริเวณราคา 2391 ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าจะอยู่ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีการย่อตัวไม่ผ่านสักทีบริเวณราคา 104.438 เนี่ย ตัวนี้จะเป็นหนึ่งปัจจัยโดยพื้นฐานครับ ถ้าดอลลาร์มีการย่อทองคำจะเริ่มฟื้นแต่อย่างที่บอกครับสังเกตง่ายๆถ้าฟื้นแล้วไม่ผ่าน 2400 2411 เดี๋ยวเขาจะย่อต่อไปครับ โอเคนะครับอันนี้คือมุมมองทองคำประจำวันวันนี้ครับมีใครอยากดูคู่อื่นไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูคู่ราคาน้ำมันกันก่อนว่าหลุดกรอบของสัปดาห์ที่แล้วหรือยัง ราคาน้ำมันโอเคขออนุญาตปรับเปลี่ยนเป็น Time Frame H4 นะครับทุกท่าน ราคาน้ำมันนะครับราคาตอนนี้จาก Time Frame H4 จากสัปดาห์ที่แล้วกรอบราคาที่เราได้ให้ไว้นะราคาเนี่ยมีการฟื้นจริงแต่ เห็นอะไรไหมฟื้นแต่ฟื้นไม่เหนือกว่าเส้น trend line ที่ให้ไว้เป็นกรอบ Triangle นะครับทุกท่าน ราคามีการทุบลงมา ถึงแม้ว่าจะยังไปไม่ถึงเส้น trend line ข้างบนก็ตามแต่ก็มีแรง sell ลงมาครับ ตัวนี้นี่เองเป็นหนึ่งปัจจัยว่าราคาน้ำมันเนี่ย ยังคงอยากจะอยู่ในกรอบราคา sideway ในลักษณะของลด low ขอโทษครับ ยก low ลด high ไม่ได้ทำ high ใหม่ไม่ได้ทำ low ใหม่ ทำให้ปัจจุบันเนี่ยมีแนวโน้มอย่างมากที่ราคาน้ำมันเนี่ยจะยังอยู่ในกรอบราคา triangle หรือว่าอะไรครับ สามเหลี่ยมต่อไปก่อน จนกว่าจะมีการรักษาระดับการเคลื่อนไหวที่เหนือกว่า 83.942 หรือ 87.104 ถ้ามีการเคลื่อนไหวที่เหนือกว่าแนวต้านอย่างชัดเจนหรือแนวรับ ของ บริเวณราคา 72.710 หรือ 70.190 ตรงนี้ จะเป็นมุมมองกรอบที่ใหญ่ขึ้นแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยกรอบสั้นใน Time Frame H4 เนี่ยผมยังคงให้แนวโน้มมีการเคลื่อนไหว sideway ในลักษณะของ Triangle ไปก่อน แนวโน้มจะยังไม่ชัดเจน ถึงแม้ว่าในตลาดตอนนี้นะครับจะมีการโฟกัสเรื่องของ ความกังวลแนวโน้มของความต้องการซื้อเริ่มมีการชะลอตัวครับ เป็นการส่งสัญญาณเลยครับว่าตัวนี้จะเป็นปัจจัยโดยพื้นฐานเลยว่าราคา demand ของ ตัวน้ำมันเนี่ยมีการชะลอตัวเป็นปัจจัยลบต่อราคาน้ำมัน แต่เมื่อใดเมื่อ demand มีความต้องการมากกว่า supply ตัวนี้จะกลับมาหนุนราคา น้ำมันให้มีการฟื้นตัวครับ แต่ถ้าเป็นมุมมองทางเทคนิคเนี่ยเรายังคงมองอย่างเดิมครับ คือถ้าฟื้นแล้วแต่ฟื้นไม่เหนือกว่าเส้น trend line เส้นนี้ หรือแนวต้าน2 83.942 87.104 เดี๋ยวเขาจะย่อลงให้เอง โอเคนะครับ อันนี้คือมุมมองราคาน้ำมันในวันนี้ครับ ยังไม่มีคำถามจากท่านผู้ชมนะครับ เอาไปดูราคาบิตคอยน์กันดีกว่า ราคาบิตคอยน์ มีการเด้งฟื้นตัวนะครับ จากโซนแนวรับที่เราได้ให้ไว้แบบสำคัญเลย ตรงนี้เป็นโครงสร้างของอะไร SMC หรือ Smart Money Concept ตรงนี้ครับ และมีการเด้งฟื้นจริง จากบริเวณราคา 51,180 51,853 จนถึง 56,681 ราคามีการย่อลงมา ทดสอบแนวรับและเด้งฟื้นครับ มีการ sideway up อย่างที่เห็นครับ ปัจจุบันเนี่ยราคายืนเหนือแนวรับบริเวณราคา 65,147 โดยเบื้องต้นนะครับทุกท่าน ถ้าราคายังสามารถยืนเหนือ 65,147 ได้ โอกาสที่เขาจะกลับไป retest จุด high ของเขาในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยบริเวณราคา 70,000 กว่าๆหรือ 73,000 เนี่ย ยังมีอย่างแน่นอนครับทุกท่าน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโครงสร้างเนี่ยถ้าสังเกตด้วย มุมมอง แท่งเทียนหรือว่ามุมมองเทคนิคเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ราคาเนี่ยไม่ได้ทำลายโครงสร้าง Dow Theory หรือว่า Sideway Up แต่อย่างใด ถึงแม้ว่าช่วงเช้าวันนี้จะมีการย่อลงมาก็ตาม แนวรับแรกหรือว่าแนวรับเพื่อเช็คกำลังการย่อตัวของเขาเนี่ยถ้ายังคงสามารถรักษาระดับเหนือกว่า 65,147 ได้ เดี๋ยวเขาจะฟื้นให้เอง อันนี้คือรายวันนะ พูดถึงรายวัน แต่ถ้าเป็นรายสัปดาห์ในสัปดาห์นี้ มุมมองแรกคือบริเวณราคา 63,300 ครับทุกท่าน ตัวเนี้ย มีแนวโน้มถ้าย่อลงมาจะเป็นเขาเรียกว่ามีโซน overbought หรือว่าโซน Big Player โซนแรกรออยู่ตรงนี้ โซนที่2อยู่จุดเดิมคือบริเวณราคา 56,000 ครับตรงนี้เราไปรอสังเกตการเคลื่อนไหวของเขาก่อนที่บริเวณราคา 65,000 จนถึง 63,300 ครับ ถ้าราคาไม่ผ่านแนวรับ2แนวเส้นนี้ สัปดาห์นี้ผมยังมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาส เน้นย้ำนะว่ามีโอกาส แนวโน้มที่จะสามารถปรับตัวสูงขึ้นไปบริเวณราคา 70,000 ได้ อีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ อันนี้คือราคา Bitcoin ในวันนี้นะครับทุกท่าน มีนักลงทุนท่านไหนต้องการคู่อื่นไหมสินทรัพย์ตัวอื่น ผมสามารถแชร์มุมมองให้ได้นะครับ สามารถพิมพ์ถามเข้าได้สามารถพิมพ์ถามเข้ามาได้เลยครับทุกท่าน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตปิดกล้องสักครู่ครับ โอเคครับเรากลับมาที่ตัวกราฟเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับทุกท่านเรามาสรุปตัวราคาทองคำอีกครั้งหนึ่งราคาทองคำเนี่ยปัจจุบันเนี่ยแนวต้านสำคัญของรายวันหรือวันนี้เนี่ยเราจะมองที่ 2,400 จนถึง 2,411 ถ้าไม่ผ่าน2เส้นนี้หรือว่ายังไม่ผ่านโซนใดโซนหนึ่งเดี๋ยวเขาจะย่อให้เองแต่ การย่อของเขาเนี่ยจำเป็นอย่างมากครับที่จะต้องมา confirm low ใหม่ถ้าไม่ทำ low ใหม่เดี๋ยวเขาจะย้อนหรือฟื้นมีแรงฟื้นเข้าสู่ตลาดอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้คือมุมมองทางเทคนิคนะโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมุมมองการแชร์การวิเคราะห์ของเราในวันนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ